ทำไงอะ เห็นพวงข้างหลังไหม
ก้มหน่อย
รอดไป
เห็นละ
นะทุกคนโอเค นี่เราพาดูแบบ แค่ 2-3 ต้นนี้ก็แล้วกันเนาะ ดูเยอะมันก็เท่านั้นแหละมันก็มะม่วงเบาเหมือนกันอันนี้เป็นลูกชุดใหม่นะ ชุดที่2แล้ว เหมือนยังเล็กอยู่เนาะ หรือว่าเขาชอบกินกันลูกเท่านี้
น่า
ก็ไม่รู้ อันนี้มันส่วนตัวแล้วว่ามันยังเล็กนะ แต่ว่าพอเว้นไปเว้นมามันก็สุกอะ <laughs> นี่ เรามี2ชุดเลยในต้นเห็นไหมนี่อันนี้คือชุดโอ้ยอะไรเกาะหัว
มะม่วง
อันนี้คือชุดแรกนี่สุกหมดแล้ว สุกก็อร่อยนะ พูดถึงว่า เนี่ย
น้ำพริกจะหก
โอ้ย ขอวางพื้นแล้วกันนะ วางพื้นก่อน นี่ ดูขนาดมันก็ต่างกันอยู่เนาะ นี่มะม่วงเบานะเบาปักษ์ใต้นะทุกคน เราไว้ชุดแรกให้มันสุกเพื่อที่จะ เราไม่เตรียมน้ำมาล้างนะ
อันนั้นก็ได้เตรียมมาให้
เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะเก็บเมล็ดโอ้ยพูดมั่วไปแล้ว ตามภาษาคนไม่นอนกลางวันทุกคนช่วงนี้งานเยอะมากแล้วก็ร้อนมากด้วย นอนไม่หลับ นี่เอา เด็ดเลยนะลูกนี้นะ มาดูข้างในกันก่อน ว่าจะเก็บส่งให้ ลูกค้าแหละเรียกลูกค้าเรียกแฟนเพจนะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ นั่นแหละสำหรับคนที่สั่งมานะ ก็รอชุดนี้แหละ ไม่เยอะหรอกประมาณ ไม่ถึง100 กิโล <laughs> เราจะปล่อยมันสุกด้วยไม่ขายเยอะไม่ขายเยอะนะ เอาโลละ50 บาทเนาะ เอาอะไรเอา99รวมส่งไหม
เลขสวยเลย
มันลูกเท่านี้นะให้ดูตัวอย่างนะ นี่ ถ้าจะให้ส่งตอนนี้นะมันจะลูกประมาณนี้นะ
แต่มันกำลังกิน
แต่ถ้านี่อันนี้ลูกสุกมันนะไม่ได้ขายนะลูกสุกเอาให้ดู ว่านี่มันนี่เห็นไหม มะม่วงเบามันก็ใหญ่ได้เหมือนกันเนาะ
ได้
นี่มันลูกประมาณนี้นะมาดูใกล้ๆอันนี้ก่อน ว่ามันเดี๋ยวจะกินให้ดูไงว่ามันกินได้หรือยัง ก็เราก็ <coughs> เรามาแบบ ชิมแบบเขาเรียกอะไร
ระวังมือ
เต็มพิธี มาชิมแบบ ให้มันครบสูตร
ส่งได้แล้วค่ะ
เนาะ
ส่งได้แล้วค่ะไม่งั้นมันจะแก่นะ
กินไหมทุกคนเอานะนี่เนี่ยลูกนี่นะ มีแต่ลูกเล็กนี้เลยนะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่า มันกินได้หรือยังแต่ถ้าใครจะกิน
ก็นี่ไงมันเข้าเม็ดแล้วเห็นไหม
มะม่วงเกิดมาก็มีเม็ดเลยไหมอ่ะ
เอ้ย ไม่
มันก็เท่านี้แหละ แต่ไม่ก็คือถ้าใครกินเท่านี้
สั่งได้เลย
สั่งได้เลยเอา99รวมส่งแล้วกันเนาะ
โอเค
มันฤดูมะม่วงแล้วนะเราก็ราคาประมาณนี้แหละ99รวมส่งนะ แต่ถ้าอยู่แถวแถวอำเภอเมืองอยู่แถวแถวอะไรก็ อำเภอเมืองศรีสะเกษหรืออำเภออุทุมพรพิสัยก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะพวกเราจะเผื่อแบบรอบที่เราไป <coughs> สั่งไปส่งงานไปอะไรอย่างงี้เนาะเราก็จะมะม่วงติดเข้าไป ถ้ากินเท่านี้นะ ต้องบอกว่าถ้ากินผลเท่านี้นะ เรามีพร้อมส่งแล้วนะหรือถ้าใครที่แบบว่าขอใหญ่อีกกว่านี้อีกนิดนึง ก็ รอมา โอ้มันหอมมากเลยเนาะลูกเล็กๆอ่อนๆนี่เนาะ มันสุดยอดมากเลยทุกคน อ่ะวันนี้หอมแดงมันน้อยขี้เกียจหั่นเยอะ รีบไง เอามาชิมให้ดู ล้างออกมันก็ไม่มียางแล้ว
อร่อยไหม
เอ้าก็อร่อยเหมือนมะม่วงนั่นแหละ ไม่เหมือนลอดช่องหรอกนะ อ่ะ เปรี้ยวพอประมาณแบบกินได้อะ โอเค ก็ มีลูกค้าสั่งมาตั้งแต่รอบที่แล้วตั้งแต่ ชุดแรกอันนั้นเรา ไม่ได้ส่งเลย ว่าเราก็นัดว่าขอชุดที่สองติดเต็มที่ก่อนเนาะ เราจะส่งให้ ว่า ชุดแรกเราจะเอาเมล็ดมัน เพื่อไปเพาะต้น เอามาเป็นตอเพื่อเสียบยอด นี่ เอา ลูกหนึ่ง คำสุดท้ายแล้ว โอเค แป๊บนึง อ้าวใครกินไซส์นี้ โลละ99 บาทรวมส่งนะ สั่งกันเข้ามาได้เลย ก็ส่วนลูกค้าที่ เรา ติดต่อไปแล้วเนาะว่าให้รอผลชุดนี้เดี๋ยวเราจะเร่งจัดส่งให้ทันทีนะทุกคนนะเดี๋ยวแจ้งราคาเป็นราคาปัจจุบันไปเนาะตอนนั้นเราจองไว้นะมันเป็นนอกฤดูเนาะ มันเป็น150 บาทรวมส่งตอนนั้นนะตอนนี้เหลือ99 บาทรวมส่งนะสำหรับใครที่อยากกินมะม่วงเบา ก็ส่งประมาณ 2-3 วันถึงเนาะจากต้นก็ยังถือว่าสดอยู่เพราะว่ากินในตลาดอย่าหวังเลยว่ามันจะ เก็บปุ๊บส่งปั๊บอะไรอย่างนี้นะโอเคนะ ดีลตามนั้นใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามา ขอไปกินก่อนแล้วบ๊ายบาย